สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ We Are Soldiers กับดิฉันสุชาดานิ่มนวลค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19:45 น.รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ของทุกเหล่าทัพ วันนี้เราไปดูความคืบหน้าการตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการนะคะ ยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งทางแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมหน่วยตรวจเลือกทหารด้วยนะคะ แล้วก็ไปตรวจที่อำเภอสุไหงโกลกค่ะเน้นมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวด พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ตรวจเยี่ยมหน่วยคัดเลือกทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการประจำปี 2564 ของอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสไปตรวจความเรียบร้อยการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัยทั้งด้านสถานที่และความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตลอดจนเน้นย้ำการทำงานที่โปร่งใสของเจ้าหน้าที่ในการตรวจเลือกบุคคลและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่มาทำหน้าที่คัดกรองบุคคลซึ่งยกระดับมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันอย่างเคร่งครัดเข้ารายงานตัวเพื่อคัดเลือกเป็นทหารกองเกินประจำหน่วยโดยให้เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกและให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของหน่วยทหารสร้างความเชื่อมั่นแก่พี่น้องประชาชนบรรยากาศในภาพรวมก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะมีชายไทยที่มีหมายเรียกตามเกณฑ์เข้ารับการคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการทยอยกันเข้ามาคัดเลือกอย่างต่อเนื่อง ไปดูภาพรวมของกองทัพบกกันบ้างนะคะยังคงตรวจเลือกทหารกองเกินเพื่อเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการประจำปี 2564 ค่ะภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวดเช่นเดียวกัน กองทัพบกได้ดำเนินการตรวจเลือกทหารกองเกินเพื่อเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการประจำปี 2564 บรรยากาศที่สถานที่ตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการไปดูที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครก็มีชายไทยที่เกิดในปีพ.ศ. 2543 และปีพ.ศ. 2535 ถึง 2542 ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกหรือว่าตรวจเลือกยังไม่แล้วเสร็จในทุกกรณีเดินทางเข้ารับการตรวจเลือกกันตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาค่ะที่บริเวณศาลาประชาคมสำนักงานเขตหนองจอกทางหน่วยตรวจเลือกทหารก็ได้จัดระบบและขั้นตอนการตรวจเลือกภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 โดยมีจุดคัดกรองรวมถึงมีการแบ่งโซนพื้นที่ต่างๆอย่างชัดเจนทั้งโซนพื้นที่สำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์ขอผ่อนผันโซนพื้นที่สำหรับผู้ที่เข้ารับการตรวจเลือกตามปกติและโซนพื้นที่สำหรับที่พักคอยของญาติและผู้ปกครองด้วยค่ะ
เกณฑ์ทหารในวันนี้นะคะ จะต้องผ่านจุดคัดกรองนะคะ ตรงนี้ก็คือมีการลงชื่อลงทะเบียนนะคะแล้วมีการ วัดอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิ แล้วก็มีการล้างเจลแล้วก็ให้เข้าไปนั่งมีการแบบ เว้นระยะห่างค่ะในการที่จะนั่ง ระหว่างรอที่จะเกณฑ์
สำหรับพื้นที่หน่วยตรวจเลือกเขตหนองจอกในวันนี้มียอดผู้ที่ต้องเข้าไปรับการตรวจเลือกทั้งหมด 356 คน และผู้ที่ใช้สิทธิ์ขอผ่อนผัน 215 คน มีผู้สมัครใจเข้ารับราชการทหารจำนวน 47 คนค่ะซึ่งทางกองทัพบกก็ยังคงดำเนินการตรวจเลือกทหารกองประจำการต่อไปตามกำหนดการในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดระหว่างวันที่ 1 ถึง 20 เมษายน 2564 ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวดในกระบวนการตรวจเลือกทหารตามแนวทางที่กองทัพบกกำหนดเอาไว้ขอแจ้งยืนยันให้กับผู้ที่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะคะให้เข้ารับการตรวจเลือกตามหมายเรียกส่วนผู้ใดที่มีเหตุจำเป็นสุดวิสัยจริงๆหรือคิดว่าตนเองมีความเสี่ยงจากการติดเชื้อค่ะให้รีบปรึกษาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะเพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจคัดกรองก่อนหรือว่าไปแจ้งให้กับคณะกรรมการตรวจเลือกทราบในวันตรวจเลือกโดยทันทีจะได้ร่วมมือกันแก้ไขและป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อส่วนรวมแล้วก็เป็นการรักษาสิทธิ์ของตนเองด้วยอีกทางหนึ่งค่ะ ทางกองทัพบกนะคะยังคงสนับสนุนกำลังพลค่ะรวมถึงการขอสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะคะไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนเครื่องนอนอุปกรณ์ต่างๆค่ะที่สำคัญยังได้ระดมบุคลากรทางการแพทย์แพทย์ทหารมาปฏิบัติหน้าที่ร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างใกล้ชิดค่ะ โรงพยาบาลสนามกองทัพบกเกียรติกายเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลสนามที่กองทัพบกจัดตั้งขึ้นมาพร้อมกับพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศที่นี่มีเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ค่ะมีการแปรสภาพอาคารรับรองของกองทัพบกมาเป็นโรงพยาบาลสนามจะใช้รองรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่มีอาการอยู่ในเกณฑ์คงที่พันเอกนายแพทย์ปรัชญาธุวเศรษฐกุลนายแพทย์โรงพยาบาลสนามกองทัพบกเกียรติกายได้พูดถึงภาพรวมของโรงพยาบาลสนามนะคะบอกว่าการจัดเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ประจำโรงพยาบาลสนามของกองทัพบกเกียรติกายนั้นทีมแพทย์ก็จะประกอบไปด้วยแพทย์พยาบาลผู้ช่วยพยาบาลนายสิบพยาบาลจะผลัดเปลี่ยนกันมาประจำที่โรงพยาบาลในทุกๆ7วันค่ะแล้วก็จะมีพลขับรถพยาบาลทำการผลัดเปลี่ยนเป็นประจำทุกวันเช่นเดียวกันซึ่งโรงพยาบาลสนามของกองทัพบกทุกพื้นที่ยึดถือมาตรฐานทางการแพทย์เดียวกันกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากระทรวงสาธารณสุขกำหนดออกมานะคะก็จะมีรายละเอียดของการปฏิบัติตามบริบทหรือขนาดของโรงพยาบาลสนามในพื้นที่นั้นๆเน้นความมุ่งมั่นควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 และเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะ นอกจากนี้นะคะพันเอกนายแพทย์ปรัชญาได้ขอความร่วมมือประชาชนให้ใส่ใจติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันตนเองครอบครัวพร้อมกับส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ร่วมอาชีพที่เสียสละมาดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มกำลังเราก็จะก้าวผ่านข้ามวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้ค่ะ ไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะที่อาคารยิมเนเซียมชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาตำบลปรุใหญ่จังหวัดนครราชสีมาวันนี้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยพลตรีชลิตบรรจงปรุผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 นายแพทย์นรินทร์รัตน์พิชยคามินสาธารณสุขจังหวัดได้เปิดแถลงข่าวการใช้โรงพยาบาลสนามจำนวน 120 เตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 จะแบ่งออกเป็นโซนๆค่ะมีโซนฝั่งผู้ชายและผู้หญิงสำหรับโรงพยาบาลสนามก็จะมีเกณฑ์การคัดเลือกผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 นะคะจะเป็นผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการไม่มีโรคประจำตัวอยู่ในกลุ่มของผู้ป่วยช่วงอายุ 15-60 ปีต้องเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงค่ะผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลสนามแล้วก็จะมีทีมแพทย์พยาบาลเนี่ยให้คำแนะนำและทีมแพทย์ติดตามอาการรักษาผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์แพทย์ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตามอาการนะคะก็จะติดตามอาการอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ภาคเอกชนได้ร่วมกับอำเภอคอนบุรียังได้มอบสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับการแจกจ่ายเพื่อป้องกันเชื้อโควิด -19 ให้กับทีมแพทย์พยาบาลด้วยค่ะ ไปดูภาพรวมตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะทางกองทัพบกก็ยังคงให้การสนับสนุนกำลังพลยุทโธปกรณ์ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามทั้งการขนย้ายติดตั้งสนับสนุนเตียงนอนที่นอนอุปกรณ์เครื่องนอนเครื่องมือในการดูแลผู้ป่วยเข้ามาปรับปรุงอาคารที่จะใช้เป็นอาคารนอนห้องน้ำรวมถึงอาคารที่จะใช้เป็นสถานที่ทำงานแล้วก็ที่พักของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยค่ะก็มีการติดตั้งรั้วโดยรอบโรงพยาบาลสนามทำความสะอาดโรงพยาบาลสนามก่อนจะเปิดใช้งานทั้งพื้นที่กรุงเทพมหานครและในพื้นที่จังหวัด 12 พื้นที่ทั่วประเทศทางกองทัพบกสามารถรองรับได้ในระยะที่ 1 จำนวน 2,220 เตียงและจะขยายพื้นที่รองรับในระยะที่ 2 เพิ่มเติมอีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ น้องๆที่ต้องสอบคัดเลือกนะคะเข้าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าวันนี้ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากนะคะขอมีการเลื่อนสอบการคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารออกไปก่อนค่ะ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทางโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ประกาศขอเลื่อนการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทแบบทั่วไปขอเลื่อนออกไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหรือว่าพ้นไปแล้วนะคะประกาศในวันที่ 13 เมษายน 2564 ท่านใดที่ติดตามรายละเอียดอยู่นะคะก็เข้าไปดูได้ที่ทางเว็บไซต์ www.crma.ac.th ค่ะ ส่วนโรงเรียนนายเรือได้ประกาศเลื่อนการสอบภาควิชาการเพื่อเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือประจำปีการศึกษา 2564 เช่นเดียวกันนะคะซึ่งจะจัดสอบในวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน 2564 ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะและการสอบรอบที่ 2 ค่ะก็จะจัดในวันจันทร์ที่ 3 พฤษภาคม 2564 ถึงวันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคม 2564 ขอเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จะคลี่คลายทางโรงเรียนนายเรือประกาศแจ้งวันเวลาสถานที่สอบให้ทราบผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียนนายเรือนะคะเข้าไปดูกันได้ที่ www.rtna.ac.th ค่ะหรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์โดยตรงของทางกองทัพเรือก็ได้นะคะ www.navy.mi.th ค่ะหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ02 475 3995 หรืออีกหนึ่งหมายเลขค่ะ 02 475 7435 ทั้ง2หมายเลขนี้นะคะให้ติดต่อในช่วงเวลาราชการค่ะคือ 8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา และโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชค่ะก็ขอแจ้งเลื่อนการสอบเช่นเดียวกันนะคะเป็นการสอบวิชาการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพอากาศประจำปี 2564 ค่ะเลื่อนออกไปจนกว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จะยุติหรือควบคุมได้ทางโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชจะกำหนดวันเวลาสถานที่และจะประกาศแจ้งให้กับผู้สมัครสอบทราบอีกครั้งนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่านทาง Facebook และเว็บไซต์ได้เช่นเดียวกันค่ะเข้าไปที่ www.admission.nkrafa.com นะคะแล้วก็อีกเว็บไซต์หนึ่งค่ะเข้าไปที่ www.nkrafa.rtaf.mi.th ค่ะหรือว่าจะ search เข้าไปใน Google ก็ได้นะคะก็จะขึ้นมาให้เห็นทันทีค่ะ นอกจากนี้นะคะทางโรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะก็มีการกำหนดสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งจะจัดสอบกันในวันเสาร์ที่ 17 เมษายนนี้แล้วนะคะแต่ว่ามีการระบาดของโควิด -19 ทำให้ต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลและสบคค่ะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการประกาศเลื่อนการสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกไปโดยไม่มีกำหนดเช่นเดียวกันผู้สมัครผู้ปกครองติดตามข้อมูลความคืบหน้าได้ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียนเช่นเดียวกันนะคะเข้าไปที่ www.rpca.ac.th ค่ะหรือจะติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 034 312 009 ก็ได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะตามที่โรงเรียนช่างฝีมือทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศได้ประกาศสมัครเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพประจำปี 2564 กำหนดวันสอบรอบที่ 2 ภาคปกติระหว่างวันที่ 9 ถึง 21 เมษายน 2564 และภาคสมทบในระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 เมษายน 2564 โรงเรียนช่างฝีมือทหารขอเลื่อนการสอบรอบที่ 2 ของภาคปกติจากวันที่ 19 ถึง 21 เมษายน 2564 และภาคสมทบระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 เมษายน 2564 ออกไปจนกว่าสถานการณ์โควิด -19 จะคลี่คลายค่ะจะมีการแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งในวันศุกร์ที่ 30 เมษายน 2564 นี้นะคะ เข้าไปได้ที่ www.mtts.ac.th ค่ะ
เปิดรับสมัครกำลังพลสำรองและทหารกองหนุนเป็นทหารอาสาประจำปี 2564 แบบทำสัญญาจ้างคราวละไม่เกิน 4 ปีจำนวน 242 อัตราแบ่งเป็นนายทหารสัญญาบัตรจำนวน 63 อัตราจบการศึกษาระดับปริญญาตรีอายุ 18-30 ปีประกอบด้วยผู้ช่วยนายทหารธุรการและกำลังพลจำนวน 7 อัตราผู้บังคับหมวดปืนเล็กจำนวน 56 อัตรานายทหารประทวนจำนวน 179 อัตราจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายตำแหน่งหัวหน้าชุดยิงจำนวน 168 อัตราอายุ 18-25 ปีและตำแหน่งพลขับรถจำนวน 11 อัตราอายุ 22-25 ปีสมัครด้วยตนเองในวันและเวลาราชการณหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนและมณฑลทหารบกทั่วประเทศตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 23 เมษายน 2564 สอบถามข้อมูลได้ที่กองการควบคุมกำลังพลสำรองหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนโทรศัพท์ 02 223 3245 083 618 2213 www.pdc.mi.th หรือ Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
หลายพื้นที่ยังคงเผชิญกับวิกฤตภัยแล้งนะคะ ทางกองทัพบกก็ได้ส่งกำลังพลลงไปสนับสนุนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันค่ะ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 33 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพร้อมชุดช่างของหน่วยรวม 45 นาย ลงพื้นที่ไปที่อำเภอดอยหล่อ ซึ่งประสบกับเหตุวาตภัย ได้ทำการซ่อมแซมหลังคาเรือนของบ้านประชาชนที่ได้รับความเสียหายมากกว่า 200 หลังคาเรือนนะคะ อยู่ในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลสองแคว และหมู่ 12 ตำบลดอยหล่อที่อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีฝ่ายปกครอง มีอปท.มีกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมกันช่วยเหลือในการซ่อมแซมนะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัยที่ยากไร้ ก็คือครอบครัวของพลทหารสลาวุธเชียงพันธ์สังกัดร้อยมทบ 33 ดังจันโพโพธอายุ 82 ปี เป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะอยู่ที่ตำบลดอยหล่อนะคะมีนางแปงสมยานะอายุ 88 ปีอยู่ที่ตำบลสองแควเป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์นายหลวงศรีเปงอายุ 71 ปีเป็นผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านป่าลานตำบลสองแควและนายป่าแก้วสมวาวอายุ 83 ปีค่ะเป็นผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านป่าลานตำบลสองแวบ้านเรือนได้รับความเสียหายตอนนี้กำลังพลก็เข้าไปช่วยซ่อมแซมให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกันที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 36 พร้อมกับกำลังพลจิตอาสานำรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรจำนวน 1 คันก็นำน้ำอุปโภคบริโภคเข้าไปช่วยเหลือโรงเรียนโสตศึกษาที่ตำบลชอนไพรอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นไปตามโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2564 น้ำเข้าไป 2 เที่ยวนะคะปริมาณน้ำ 12,000 ลิตรรวมยอดตั้งแต่ 25 มกราคม 2564 ถึง 16 เมษายน 2564 แจกจ่ายน้ำกันไปแล้ว 49 เที่ยวค่ะคิดเป็นปริมาณน้ำ 294,000 ลิตร และกองพลทหารราบที่ 9 โดยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 9 เป็นหน่วยรับผิดชอบในการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้นำผลผลิตผักสดสะอาดปลอดภัยมาแจกจ่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียนและประชาชนในพื้นที่นะคะช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วย ปิดท้ายกันที่มณฑลทหารบกที่ 28 ค่ะลงพื้นที่ไปรับซื้อไข่เป็ดเป็นไข่ของเกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ดออร์แกนิกอยู่ที่บ้านปากหมากตำบลศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยก็ต้องการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรระบายผลผลิตที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 หลังจากนี้ค่ะจะนำผลผลิตที่รับซื้อไปประกอบเลี้ยงให้กับกำลังพลทหารภายในหน่วยต่อไปค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะกับ We Are Soldiers วันนี้ค่ะรายการถัดไปติดตามข่าวในพระราชสำนักวันนี้สวัสดีค่ะ
ปวดท้อง